ครับมื้อนี้แม่มีป่นครับแม่สิป่นกบ เราต้มมะเขือก่อนครับพอดีแม่นึ่งข้าวสุก แล้วมะเขือต้มแซ่บๆ แล้วปิ้งปลาทูครับผม เดี๋ยวผักกะหล่ำไปต้มน้ำครับ แซ่บ
ที่บลวกขึ้นเป็นน้ำทองมันแซ่บลวกครับ ใส่มาครับ เป็นแตกเลยน้ำ
ปีครับหัวใหญ่ ฉันมีแต่กินบ่เบิดครับหวานๆ นี่ครับผม เมนูเด็ด ป่นกับลวกผักแต่มื้อนี้เป็นป่นกบครับผมรอเบิ่งครับผม ผมกำลัง เฮ็ดกบครับปั่นกับว่าเฝ้าอยู่ผมอ๋อ แม่นี่กบกบอยู่บนนั่นน่ะเบิ่งกันนะ
ตายแล้ว
ไปแล้ว โอ้ นะครับ ลวกผักที่แซ่บที่สุดอีกอันหนึ่งครับ ดอกบักอื้อ ล้างก่อนครับมันสิหัดครับดอกบักอื้อเราต้องล้างให้มันสะอาด กินกับป่นแซ่บสุดๆเลย หวาน แกะมาแล้วเรียบร้อยมาแม่นี่
เรียบร้อย
นี่ครับเขาสิแกะอันข้างๆมันออกแล้วครับนี่แล้วก็ลอกอันนี้มันออกแล้ว มันสิมีกีบขึ้นมา ฉีกออกแล้วครับ ล้างอย่างเดียวครับเดี๋ยวลวกต้มมะเขือสุกก่อนครับ อันนี้เพราะว่าอันนี้มันต้องลวกแป๊บเดียวแค่นั้นก็หวานแล้ว เราครับลวกดอกบักอื้อ
ล้างแล้วเขาลงรถไปได้ไหม
เอาลงเลยบ่แม่
เอาลงแล้ว ถ้าว่าสมมติเขาลง
แม่ว่ากะว่า มะเขือสุก กะหล่ำสุกเดี๋ยวลงเลยครับ เขือต้องเปื่อยๆจักหน่อยอีกหน่อยครับผม คั่วกบมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว2ตัวแม่ กบนางกบตลาด
กบนานี่นี่พระเจ้าสับเอาอยู่น้ำ
สับเอาอยู่
น้ำต้นนั่นหญ้าปอก
ปลาหญ้าป้อง
ปลาหญ้าปอกที่มันน้ำบกลงมันจะเข้าอยู่ในไง
ปลาแดกใส่ลงไปครับ
แต่ก็น้ำไปล้างของมันเบิด
ปลา ป่นกบ
แค่นี้
ก็บ่ได้ปลาแดกจับนัวนะแม่
น้ำใส่
พริกกี้เอาแม่พริก เสียบกี้เอาจังหอมครับป่น นี่ครับปลาทู20 บาทได้3ตัว ก็ตัวน้อยๆครับว่าตัวใหญ่ปานใด ผมก็เตรียมผักสดไว้เรียบร้อยแล้วครับป่นกบ แล้วลวกผักสุกครับ
มันสุก
รู้บ่
โคตรโดดเลย
หมดแล้ว ยานได้มะเขือมาสุกครับเอาที่นี่เสียวดอกอื้อลงครับ ดอกอื้อลงมาที่
เอาน้ำมันดอกมัน น้ำมันก็ได้
ดอกบักอื้อ ปน หวานครับหมากอ่อนก็แซ่บอื้อมันเย็นสิแซ่บคัก รอสุกครับ
ว่าจะพุ่มเอา
เป็นกำลังสิเฮ็ดไม้เสียบพริก
แมงดาอยู่ขอบประตูไม่ค่อยเบิ่งกันนะมันยังบ่มันเหม็นหอมบ่
บ่มีแมงดาจักเม็ดแต่แมงอั่นขี้เต่า
แมงดาตัวนึง
บ่ เสียบพริกสิเผาครับสิจี่ไฟจั่งแซ่บใส่กับป่น แมงดาเด้แม่บ่ผ่านบ่
มันเบิ่ง
มันเอาเช็คครับ แต่แม่ได้แมงระงำมาอีกแล้วครับ หมกละซาวบ่แม่น
20 บาท
มันแตกออกมาเหี่ยออกมา แล้วสิแกงใส่หน่อไม้ส้มครับแซ่บๆหมกละ20 บาทสี่หมก เฮ็ดจักหมกครับ แมงระงำฤดูมันครับช่วงนี้ บางที่ภาคเหนือเขาจะเป็นแมงหน้าง่อมเด้แม่
ไม่ก็
หน้าง่อม หน้างอบ่ นี่ครับ แมงระงำ หน้างอหม้องใดนะ ครับ เขาเจ้าก้อยกินสดสดเลย
แล้วก็ล่างมันก็กล้วยเลยวิทย์มาแต่ตั้งแต่
แม่น
ไม่ขึ้นมา
เจ้าก้อยดิบแม่ว่าแต่ก่อนก็ได้
แต่ว่ากูมันเสียโลกหลาย
คือสารพิษหลายครับในน้ำในหยังกินสะอาดสะอาดจักหน่อย อุ้ยน้ำผักออกมาพอแล้วบ่แม่
สักหน่อย
จักหน่อยก่อนจั่งแซ่บ ต้องให้ดอกอื้อมันสีขาวเบิดมันแบบสุกก่อนครับ
มันไป
เฮ็ดถึงพิสูจน์แมงดาครับแช่ตู้เย็นไว้โดนย้านบ่หอมบ่แม่
มันถึงตั้งแต่
เป็นแมงดาผู้รึแมงดาแม่ล่ะนี่ จี่จั่งซี้เลยบ่
ต้องด่า
ป่นใส่แมงดามันแซ่บคักครับ เราจะไปใส่สารที่มันเป็นกลิ่นซื่อซื่อ ใส่ตัวมันเลยครับ แม่จี่แมงดาใส่นำกับจี่พริก คนเขาเจ้าใส่กระเทียมก็ได้ครับคันมักใส่กระเทียมหอมแดงสิก็มาเผาไฟตอนนี้เลยก็ได้ตำใส่กันแซ่บคือเก่า แต่สูตรแม่ง่ายๆครับแบบนี้ นี่ครับลวกผักเสร็จก็กบลงมาต้มครับผม ต้มใส่แค่น้ำปลาแดกกับน้ำปลานิดนึงครับ เลี้ยงปั้นก็มาเดินดุยดุยดุยอยู่นี่โอ้ย เดินดุยดุย เดือดปุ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 ด ต้มจนกบมันสุกแล้วครับตักไป ป่นครับอาทิตย์ รอผมครับผม ควนหลายเนี่ยฟืนมันลำมันครับมื้อนี้เลยควนหลาย
กบ
แม่ว่ากบนาบ่คือกบตลาดครับมันสุกยากบ่แม่
แข็ง
เนื้อมันแข็ง
เนี่ยมันสิแข็ง บ่เละคือกบตลาดได้กบตลาดนี่โอ้ยต้มข้าวเดียวเปื่อย
พริกพางผมบ่แม่ ต้มโดนๆครับเห็นบ่ครับ
นี่เปื่อย
น้ำลดลงตั้งหลายแล้ว เป็นกันสีดำๆครับเป็นกันสีน้ำลดลง ต้มไปอีกครับ คือว่าตำมะม่วงครับที่นี่ ว่าตำอีกว่า
โอ้ยแต่มันเที่ยง
เที่ยงยังครับคนดู ตำที่แม่มันเที่ยงในไทย
ตำรวจตำมันละงมเศร้างมเศร้ามัน ตำรวจคำสั่ง
พอตำมะม่วงเองครับมื้อนี้ม่วงปลา
ก็คือดอก เลี้ยมือนั่นก็
แค่แข็ง เกลือพ่วง
แซ่บแข้งพร้อม
เกลือพ่วง พอประมาณ
มันก็นอนรออยู่นี่พื้นระวังเหยียบท่านเด้อเดินไปเดินมา ครับตำมะม่วงปลาใส่พริกแข็งใส่บักแข้ง
ปลาใส่กันด้วย
ม่วงนี่ฝานมาแล้วเนาะพ่อ
ต้นนี้ มันนุ่มก่อนต้องปรุง บริการเปียกเลยเบิดเปียกเลยหมูปลา
ตอนนี้ตำให้มันมุนได้ก่อนบ่พ่อมันนุ่ม ใส่บักแข้งมันเป็นหยังพ่อมันหอมบ่ คือใส่บักเขือเนี่ยมันบ่
ตัดกันคือใส่เกลือ
หยังขึ้น
มันหนักหอม
เสร็จแมงดาแล้วครับ
ประเด็ดมาใส่ลง โอเคใช้คำ
คักเนาะ
ตามมาเบิ้งครับผม ใส่หยังแหน่ครับม่วงครับพ่อ คนได้พ่อ
เป็นสั่นตอนนี้ใช่ปะ
น้อย
ตอนน้อยๆก็พอแล้ว
นี่ก็พริกน้อยๆใส่ตอนนึงต้องตอน มักปลาแดกตอนใหญ่บ่
ประเด็นยังไปซิ่วอยู่นี่
ที่นี่ปลาแดก พันศาสตร์เนื้อปลาหน้า เสียบ
มาเสีย
อันนั้นนัวอันนี้บ่นัว
มา
เรียกเอา
ต้องใส่ตอนครับตำมะม่วงพอ
จังบ่ได้เลียมือ
ที่ตอนอีเละได้ไว้
จังบ่ได้เลียมือ
ปิ้งปลาทูครับ ตำม่วงสูตรพ่อครับ
จังมาได้เลียมือ
เอา
เค็มแค่นี้ก็ไป
เห็น
เค็มเลยครับสองโตครับผม
ลองเบิ่งตัว
น้ำผสม น้ำมันไป
เอามันไม่เตรียม
คั่วไปน้ำครับ แหลกสามชนิดครับตามปรุง
กินในเลี่ยมือเลยสิ
ตัวนี้ก็สองอย่าง
ไปช่วยจะสองยี่ห้อ
กินในเลี่ยมือ จะใส่หลายๆคนปวดขา ปวดขาเห็นไหม ไป2-3 เม็ดพอ
มะม่วงมันเปรี้ยวมันต้องใส่ ผงชูรส
น้ำตาลตัว มาเกลีย
จบ
รุ่นมาปวดขาเราก็บ่ได้ตัว
เรียบร้อยนะครับที่นี่
อร่อย
ตำครับที่นี่ปรุงซ้ำนี้ครับว่าตรงนี้ตอนปลาแดก ตรงนี้น้ำปลาแดกนัวๆครับปลาแดกนุ่งๆนัวพร้อม ผงชูรสสองยี่ห้อ เสร็จเรียบร้อยตำม่วงแซ่บบักแข้ง
ที่ลืนคอผู้ใดกินเขาวเสียบห้าโมงมาตับ
เพราะว่าสิลื่นข้อดี เนี่ย ปนกบครับที่นี่ ปิ้งปลาทูไปน้ำครับ เด็ดครับตำม่วงปิ้งปลาทู ป่นกบก็ลวกผัก ลวกเสร็จเรียบร้อยจัดจานย่างครบทุกชนิดเลย ผักสดผักต้ม
ปลามันไงมันเป็นสีตัว
เนี่ยมันเผ็ดคัก
ตักออกไปไหม
เผ็ดคัก
ใส่เข้ม
เดี๋ยวมันจะกินบ่ได้ แมงดาก็บ่หอมเลย
ใส่รสใส่เพิ่มปริมาณหอมได้หน่อยก็
หอมนิดหน่อย คือว่าบ่ได้ซื้อหอมกวน
กบใส่แมงดา
โอ้ยกูพูดคักแต่นอกคุก
กบมาใส่ที่นี่ต้นกบเขาบอกกลางออกแม่ตามเบิดเลยบ่
ทำหมดเลย
ตามเบิดเลยครับ มีการออกกลางออก ยามกินระวังออกครับมันก็แข็งอยู่เด้ดูมัน
หอมห่วยๆกบบ้าน
คนกบบ้าน
กบหน้า
กบหน้า
มันกบตลาด
เนื้อมันสิแข็งดีเลย
เนี่ยมันจะนัว
อยู่ใกล้บ้านใกล้ตลาดนะครับเนื้อแซ่บ หอมแมงดาอยู่ด้วยน่ะ
มันค่อยๆ
พอคำเขาตุยโคกทางหุ่น
โอ้
<laughs> ไม่กันนะพ่อลองไม่กันนะ
โอ้ยแต่สั่งเลย
บ่ละเขา
เมื่อไหร่บอกโอ้ยบ่เห็นพ่อตุย โคกเลย
ขวางโลก เสียดายค่าของติดโคก โอ้ย
<laughs>
แต่ยามันจะประเทศเลย
ลายมันกำลังก็เขาล่างเลย
ครับตำม่วงพอที่แซ่บก็ปิ้งปลาทูนี่ล่ะเข้ากัน
นี่จะเป็นตังยา
มันละเอียดแล้วก็หั่นผักหอมลง ใส่แต่ หอมป้อมอย่างเดียวเลย
หอมปลอมนั่นเดียว
นี่หอมบัวก็ใส่ได้ นี่ครับหอมป้อมใส่ผักชี
หอมปลอมมันเนาะแซ่บ แซ่บ
ลงไปครับสองยี่ห้อคือกันได้แซ่บ ที่เด็ดน้ำต้มปลาแดก ใส่หลายยังได้หลายบ่แม่ ดวงน้ำมันก็แซ่บเลยเนี่ย มันเป็นตะเผ็ดนี่แม่
เฮ้ยมันเผ็ดอะไรแบบเผ็ด
พริกดิบบ่
พริกดิบ
พริกมันเป็นสีเขียวเลยครับมันเผ็ดจัดอยู่แล้วครับพริกมันฟูขึ้นมาเลยเห็นบ่ เสร็จเรียบร้อยบ่แม่นคันบ่เค็มก็เติมน้ำปลา
เรียบร้อย
คันบ่นัวใส่ผงชูรส หรือว่าใส่ปลาแดกก็ได้ครับคันอยากให้มันนัวมันเค็มพร้อม หยอดน้ำปลาแดกสดๆอีกก็ได้แม่
แซ่บแล้ว
ชิมมึงก่อน
แซ่บ
เรียบร้อย โอเคครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวใส่รูปแม่
กูกลัวใส่จังหน่อยหวานจังหอม
ใส่ใส่ที่ละ เดี๋ยวแซ่บใส่ลงไปครับใส่ข้าวคั่วน้ำหอม
ต้องเขียนเป็นพิเศษ
ข้าวเหนียวห่อนๆทุยครับวันนี้จำเป๊ะๆโอเคครับผมถ่ายรูปแป๊บนึงครับ แม่มีสมผักพร้อม หลายอย่างเลยที่นี่แม่คนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผักเสร็จถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ส่วนกบผสมผัก
เข้ากันแล้ว
โบราณ โบราณ
ผักลวก
อาหารพิเศษนะ
เมนูสุดท้ายครับ นะครับ ปิ้งปลาทู20 บาทครับได้3ตัว สุกหรือแม่ซ้ำนี่ ปลาทูมันสุกง่ายอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่านึ่งสุกมาแล้ว ปิ้งเอาความหอมความแซ่บมันคือเพิ่มมาคือ เจอกันตอนกินครับผมมาที่นี่ ทดแรงกันครับ ครับอาทิตย์แล้วแล้ว ป่นกบ ส้มผักลวกผัก ตำบักม่วงปิ้งปลาทูครับผม เจอกันตอนกินครับผม